สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้เรามาอยู่กับ รถตู้นำเที่ยวนะครับ ของ ที่บ้านนะครับ เป็นของพี่ชายนะครับ เป็นวิเชียรนะครับ เพราะว่าผมชื่อวิชัยนะครับ คันนี้ก็ เป็นรถตู้ที่ยังติดงวดอยู่นะครับ ท่านใดที่ อยากจะ ช่วยค่างวดบ้างนะครับ มีงานรับเหมาหรืองาน วิ่งส่งงานส่งของนะครับ ที่ต้องการรถตู้นะครับ เป็น VIP 9 ที่นั่งนะครับ อันนี้ภาพนี้อาจจะรกอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เก็บอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น VIP 9 ที่นั่งนะครับ เป็นรถตู้ตัวใหม่นะครับ ยังไม่ใหม่ เท่าปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น โฉมที่ ใช้งานได้อยู่นะครับ กับคนขับรถประสบการณ์สูงนะครับ มากกว่า 10 ปีนะครับ ที่จะไปท่องเที่ยวทั่วไทยได้นะครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปมาหมดแล้วครับ คนขับชำนาญทางนะครับ สำหรับกับรถตู้ ของ วิเชียรนะครับ ก็คือเป็นพี่ชายของผมเองนะครับ ท่านใดสนใจที่จะ เช่ารถตู้นะครับ หรือใช้บริการของรถตู้เที่ยวทั่วไทยนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ ที่เบอร์โทรวิเชียรนะครับ หรือติดต่อที่วิชัยก็ได้ครับ นะฮะมีเบอร์โทรให้อยู่ นะครับ 081 นะครับ 911 3774 นะครับ เป็นรถตู้ VIP นะครับ บริการ9ที่นั่งนะครับผม เครื่องเสียง คาราโอเกะครบครันนะครับ ประตูอัตโนมัตินะครับทำงานนะครับ คันนี้ช่วงนี้เป็นโควิดนะครับ ก็จะจอดมากกว่าใช้งานนะครับ ท่านใดสนใจที่จะ ใช้บริการนะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับ นี่ก็จอดอยู่นาครับตอนนี้ นะครับ จอดที่นา นะครับ ไม่ได้วิ่งไปไหนเพราะว่า เกิดจาก โรคปัจจุบันโรคนะครับโรคที่เป็นโรคโควิดที่ทุกคนกลัวนะครับงานรถตู้ก็เลย หายไปหมดเลยนะครับเดือนหนึ่งอาจจะวิ่งแค่ 2-3 วันเองนะครับตอนนี้นะครับ วิ่งก็คือลูกค้าประจำที่ ไม่ติดโควิดนะครับแล้วก็ผ่านการฉีด วัคซีนมาแล้วนะครับ สำหรับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ ที่เบอร์โทรวิชัยก็ได้ครับ 083-338-3507 นะครับ 083-338-3507 ครับ คือประสบการณ์คนขับนะครับมากกว่า 10 ปีนะครับรถคันนี้เป็นคันที่ 2 แล้วนะครับ มากกว่า 10 ปีจริงๆครับ ไปเที่ยวทั่วไทยครับ คนขับชำนาญเส้นทาง แทบจะทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะครับยกเว้นภาคใต้ที่ อาจจะไปไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้าทางเหนือ หรือทางชะอำ หรือทาง ระยองอะไรเงี้ยครับพวกนี้ก็จะ เชี่ยวชาญครับทางเหนือนี่เชี่ยวชาญหมดเลยนะครับ จังหวัดตากแม่สอดเชียงรายเชียงใหม่นะครับไปมาหมดแล้วครับคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมานะครับยังไงก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ